สั่งซื้อได้ไหมคะ สั่งซื้อได้ค่ะ โดยรุ่นนี้นะคะเป็นรุ่นใหม่ค่ะ มีชื่อว่าเครื่องสะสมบุญ เก้าสิบแปด นะคะ เป็นรหัส เก้าสิบแปด นะคะ รหัส เก้าสิบแปด เนี่ยเป็นรหัสแห่งโชคลาภค่ะ เป็นรหัสแห่งการได้ทรัพย์ก้อนใหญ่นะคะ โดยชุดนี้นะคะก็จะมีเครื่องสะสมบุญนะคะ ที่เป็นจอ แอล อี ดี มีไฟในตัวนะคะ กดแล้วสวยมากเลย แล้วก็จะมีการ์ดเป็นการ์ดหลวงปู่ประทานพร ให้เป็นเศรษฐีมั่งมีโชคลาภค่ะ ลิขสิทธิ์เนี่ยจะเป็นของ moryakrajeab แต่เพียงผู้เดียวนะคะ ออกแบบโดยคุณบอธรรมบุตรค่ะ นักบรรยายธรรมช่อง YouTube ค่ะ ก็สามารถสนใจนะคะ ก็มาสั่งจองกันได้ค่ะ เพราะว่ารุ่นนี้นะคะเป็นรุ่น Limited Edition ค่ะ ทุกชุดเนี่ยมีเจ้าของหมดแล้วนะคะ เฉพาะคนที่สั่งเท่านั้น ก็จะเริ่มได้ของนะคะ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นเดือนแห่งความรักนะคะ ก็เป็นความรักนะคะ ที่พระเดชพระคุณหลวงปู่เนี่ยมอบให้กับทุกคนค่ะ หากใครนะคะอยากได้เครื่องนี้ หรือว่าอยากส่งต่อเครื่องนี้ให้กับคนที่คุณรักนะคะ ส่งต่อสิ่งดีๆนะคะ ก็สามารถมาสั่งได้ค่ะ โดยจำนวนเนี่ยมีจำกัดนะคะ เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยเป็นล็อกบุญนะคะ ซึ่งเจี๊ยบเนี่ยอธิษฐานกับพระเดชพระคุณหลวงปู่มาแล้วนะคะ ว่าหากใครนะคะเป็นเจ้าของเครื่องรหัส เก้าสิบแปด นี้นะคะ ก็ขอให้เขาเนี่ยมาเห็นคลิปนี้ค่ะ แล้วก็ขอให้เขาได้สั่ง แล้วก็ได้เครื่องเนี่ยไปกดนะคะ เพื่อถวายบุญเนี้ยให้แด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าค่ะ ให้แด่พระเดชพระคุณหลวงปู่โสด ให้แด่ผู้มีพระคุณพ่อแม่นะคะ เทวดาประจำตัว แล้วก็ให้แผ่บุญให้ถึงแก่เจ้ากรรมนายเวรค่ะ ที่กำลังส่งผลณปัจจุบันนี้อยู่นะคะ ก็จะทำให้การเงินของคนนั้นเนี่ยคล่องตัวราบรื่น มีดวงในทางโชคลาภและได้ทรัพย์ก้อนใหญ่นะคะ ก็เดี๋ยวได้เครื่องมาแล้วเราก็มาลองฝึกทำกันนะคะ โดยอย่างน้อยเนี่ยจะต้องกดเครื่องนับสัมมาอะระหังให้ได้วันละ เก้าสิบแปด จบทุกวันค่ะ หรือว่าจะมากกว่านี้ก็ได้นะคะ ก็คือรอบหนึ่งอาจจะเป็นเลขที่ เก้าสิบแปด นะคะ เพราะว่ารหัส เก้าสิบแปด เนี่ยเป็นรหัสของโชคลาภก้อนใหญ่ค่ะ ก็คือจะเป็นเงินก้อนใหญ่นะคะ ใครอยากได้เงินก้อนใหญ่อยากได้ทรัพย์นะคะ ก็ต้องมาลองพิสูจน์ด้วยตัวเองนะคะ หรือใครคิดว่าเราเนี่ยเป็นเจ้าของเครื่องรุ่นนี้ก็สามารถมาติดต่อนะคะ ได้ที่ ไลน์ Official at idrug ได้เลยนะคะ สาธุค่ะ